สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับสวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับกองกลางโนหนึ่งของลิเวอร์พูลณปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือเขาคนนี้เลยนั่นเองครับสำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับสำหรับ Mascherano นะครับก็คงจะต้องบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็น จะบอกว่าตำนานของลิเวอร์พูลก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเขาก็ไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาเป็นระยะเวลานานนะครับแต่ว่าในช่วงที่เขาอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีศักยภาพในการแย่งแชมป์ยูฟ่าได้นะครับในส่วนของชาเวียร์ Mascherano นะครับ มาดูในเรื่องของ stat ของ Mascherano ครับหลังจากที่เรา train ไป 25 นะครับก็จะอยู่ที่นะครับ speed ของเขาดีมากๆเลยครับ110 109นี่ครับในส่วนของเกมรับอันนี้คือทำออกมาดีมากเลยนะครับ เกมรับตอนที่ยังไม่อัพเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยต้นๆนะแต่พอเรา train ไป 25 เนี่ยมันก็แล้วก็อัพในเรื่องของเป็นกองกลางตัวหยุดเกมนะครับมันทำให้ stat ในเรื่องของเกมรับค่อนข้างสูงมากเลยนี่ครับความแข็งแรงก็โอเคนะอาจจะสูงไม่เยอะนะ174เซนติเมตรครับถ้าใครที่เคยใช้มาทิอุสได้ก็ Mascherano ก็ไม่น่าจะยากนะครับ work rate ของเขาเป็นเกมรุกต่ำเกมรับสูงนั่นเองครับมีนินเทเคิลให้เรานะครับแล้วก็มีส่งลูกไกลให้ด้วยครับเดี๋ยวเราไปลองดู Head to Head นะครับสัก2เกมแล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวลง Manager อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนั่นเองนะครับ
And that's exactly what we've got.
วันนี้นะครับเราเล่น ในบ้านเราครับผมที่ แอนฟิลด์นะฮะ
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson. And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
วันนี้ก็ เนี่ยครับเสียงเพลง กระหึ่มแน่นอนฮะ
It is Liverpool and they take on Toronto FC.
ไปครับเริ่มเกมครับ
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ลิเวอร์พูลเป็น ฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับ มาด้วยเสื้อสีแดงครับให้ สังเกตมาเชโลโน่ดีๆนั่นเอง ครับ
And that, for me, is the area that's key today.
วันนี้ full team แน่นอน ถ้ามีนักเตะลิเวอร์พูลมาก็จะทำ full team ให้เลยนี่ครับ
Harry Kewell. Well, a decent position for Liverpool to be in. Morientes!
โอ้ไม่ได้ยิง
Well, that's how to do it inside your own penalty area.
ไม่ได้ยิงฮะ
Heung-min Son. Salah. Fernando Torres.
ตรงนี้ชนกันนิดนึงฮะ
And teammates around him. Well, the referee wasn't going to let that go.
แม่ จังหวะนี้ กรรมการให้เล่นต่อไปนิดนึง สุดท้ายก็เป่าไป
Oh, it's in!
ลูกนี้
And a finish befitting his status.
โดนเดอบอยครับ ปั่นเข้าไปก่อนเลยครับ
Well, back underway. Will that goal have the effect of stinging Liverpool into action? Szoboszlai. Virgil van Dijk. Ryan Gravenberch. Well, danger here as he runs at them. Morientes. And this could square the game.
โอ้กำลังจะยิง
Son. Fernando Torres. Mo Salah. Torres now. This is Salah. Not getting anxious when they have the ball, but then the one that goes astray.
จ่ายไม่ดีด้วยลูกเมื่อกี้
Torres. And on to Bellingham.
เอ้าไปไหน โอเคนะได้อยู่ได้อยู่
Szoboszlai. Salah. Morientes.
นะฮะทีนี้ใครจะ
Salah. Opportunity here.
โอเค
Oh, a goal for Liverpool, who are now on level terms.
มีสาราก็หมุนตัวนี้นะฮะรูเล็ตครับผม ลูก นี้
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he? That's a really simple finish in the end.
So back underway. They've levelled it at 1-1 here. Carlos Alberto. Kim Min-jae. Now Son. Fernando Torres. He knew he had to make the tackle and did.
ไม่รู้ต่อเวลานาน เหมือนจะต่อไม่นาน
The first half here.
โอเค
So back underway here into the second half. Fernando Torres. Salah. Well, doesn't have to do it on his own. Now moving the ball impressively here, showing patience as well as persistence in the build-up. Can he put them in front?
ไปฮะ ได้ไหม ทันไหม ทันอยู่
Morientes. Salah. Now with Alexander-Arnold.
อือหือ ได้ ไหมไม่ได้ฮะไม่ทัน
Well, this won't hurt me, Liverpool.
ไม่ทัน
Did well to clear it away.
โอ้ ลูกนี้ เอ้ย มอรินเตสไปเลย ไม่ถึง
And cleared away. Salah to jump in front.
โอ้ตีแล้ว
Really good interception. Now options are plenty.
โอเคเรียบร้อยครับ
And a goal to delight.
Fairly simple finish in the end. It's a really good goal.
Carlos Alberto. Mo Salah. De Bruyne. Ruben Dias. Now Son. Good-looking sequence, but timely defending when it mattered.
โอ้ ได้ไหมได้อยู่ นะ
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium. The fans are driving the players on here. Surely they're going to hang on now.
ตรงนี้คีเวล
Well, time is against them. They have work to do. That is a very fine challenge in difficult circumstances. And 1 minute of stoppage time has been added on.
นะ1 นาที เอาเวลาไปเลย
The sound of the referee's whistle. This match is in the history books and it goes down.
โอเค ครับเดี๋ยวเราไป ดูเกมที่ 2 กันดีกว่าฮะโอเคครับเกมที่ 2 ฮะวันนี้เล่นในบ้าน
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
ลิเวอร์พูลแล้วครับผม
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football. What more could you ask for?
นะครับกราเฟนแบ็ก
And there it is!
เรียบร้อย
Someone to attack it, but how is he allowed that much time and space? He doesn't even have to jump to head it in. It's a good finish, but terrible defending.
Andrew Robertson. Gravenberch.
ได้ไหมได้อยู่
Kewell. And it's in for Liverpool.
โอ้โหลูกนี้
Just look at the space he has.
ตอนนี้มีบอล กระชับมิตรด้วยนะครับระหว่าง
Doesn't even have to jump. Of course it's a good finish, but the marking is woeful.
ตำนาน ลิเวอร์พูลกับตำนานอาแจ็คนะครับผม 4 ทุ่มนะเวลาดี
Ryan Gravenberch. Ibrahima Konate. Salah. Kewell.
ลูกนี้ไม่ ผ่าน
Nicely timed tackle. Be a corner.
ตรงนี้อานุเปิดมาไม่ ถึงฮะ
Just knocked it out of there.
โซโบได้อยู่
Ryan Gravenberch. Opportunity here.
เรียบร้อยครับผม
There it is! The goals keep coming. No stopping them today.
วันนี้ ก็รูเลตไป
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
2 จังหวะนะ
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
เบื่อแล้วเลนเชงนะครับ ผมรูเลตดีกว่า
That's a great goal.
Is this going to be a thrashing? 3-0 now. Salah.
โอ้ยโอ้คืนไม่ดี
Stoichkov. Trying to really get at the opposition here. Can he finish this?
ลูกนี้ได้จังหวะ ยิงด้วย
And how about... And a simple clearance, a good one.
ไปฮะ
Morientes.
มาฮะมอรินเตสโอ้โห เพื่อนๆอยู่ไหนกันหมด
Well, we're shortly going to hear the half-time whistle.
ฝากบอลไว้กับใครได้ บ้างกาเฟนแบกเฉย
It's Liverpool on top, and Stuart, they've been impressive.
เลย
Oh, he's through here.
โอ้
And a penalty awarded.
โดนซะ แล้ว
Spot kick coming up.
ไปฮะ ลูกนี้ไปเรียบร้อยครับผม
To make it 4-0. Morientes. Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
โอเค ครับในส่วนของ
The first half here comes to an end.
มาเชโลโน่เกม นี้ก็ไม่หนักมากนะ คือจังหวะการตัดบอลเราอาจจะต้องไปย้อนดูอีกทีนะฮะเพราะจังหวะที่เราเล่นนี่ก็แบบ แทบจะไม่ได้
So the ball rolling again, and Real left with a real mountain to climb in the second half.
สังเกตนะ แต่ส่วนตัว ก็ ถ้ามัน clean sheet ได้ก็แสดงว่าตัดบอลคงดีอยู่มั้ง
Good-looking ball.
ไปฮะ
Fernando Morientes. Morientes. Morientes!
เรียบร้อยครับผม โอ้โห 4 ลูก
He won't mind how they come, though.
Oh my goodness, it's so one-sided.
นะฮะ
5-0 in this match.
โอ้
Salah. How could he take them on and beat them? Not the best clearance.
โคนาเต้ยังไหวอยู่ครับ โคนาเต้ 84
Well, nothing untoward happened.
โอ้ ลูกนี้โดนบัง ไม่ฟาวนะ
Pedro Porro. Andrew Robertson. Now Griezmann might profit. Well, the keeper committed himself.
ฮึบ ได้เวลา2เหมือนกันแล้วเนี่ยโอเค อา โน
Did well to clear it away. And no nonsense defensive clearance.
ไปฮะ
He's given it away.
นั่นไงโอ้ ซาเป้วิ่งไปดัก
Kewell.
โอ้
Scholes. And the keeper there to make sure nothing untoward happened.
ลูกนี้ รับติดมือเลย
Szoboszlai.
ไปแล้วครับ โซ
Well, nearly at full time, not quite.
โบจังหวะ นี้
And it's all going Liverpool's way, Stuart.
ผมไม่ต้องพูดถึงนะว่า จะเปิดมงหรือ เปล่านะฮะ
Well, the result... It's gone in! It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Harry Kewell.
ไม่ผ่าน เซโจโรมอส
And the referee blows for full time.
โอเคครับประมาณนี้ฮะ
This goes down as a Liverpool victory.
เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของเมื่อกี้นะครับ ที่เราเล่น Head to Head ไปนะครับ ก็ถือว่า Mascherano นะครับทำหน้าที่ได้ถือว่าโอเคนะ คือ 2 เกมเมื่อกี้นี้เสียไป 1 ประตูก็ไม่ได้แย่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ปิดทองหลังพระดีนะครับ เราอาจจะดูยากนิดนึงนะ แต่ถ้าใครที่ดู มิติกว้างๆก็น่าจะเห็นนะครับ ในส่วนของพี่ก็บางทีมันไม่ได้โฟกัสมากนะเพราะว่าเราเล่นไปตาม play นั้นนะครับ เราก็เล่นเฉพาะกับคนที่มีบอลไง กับคนที่ไม่มีบอลเนี่ยเราก็อาจจะไม่สังเกตนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบดูตั้งใจดูดีๆนะครับ Mascherano เขาก็อาจจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่นี่ครับนะสำหรับใครที่จะทำ full ลิเวอร์พูลพี่ว่า Mascherano อาจจะต้องเป็นต้องเรียกว่าของมันต้องมีแล้วกันนะ คือ stat ของในเรื่องของเกมรับเนี่ยดีมากแน่นอนนะครับ เราไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของเกมรับนะครับ ในส่วนของเกมรุกก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองกลาง ไปแล้วกันนั่นเองครับ ในส่วนของ Mascherano ก็เป็นตัวเก็บกวาดให้นะครับนะ ประมาณนี้ครับผม ก็มีความสุขในการเล่นกับ full team แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะ full team ลิเวอร์พูล full team อื่นๆแล้วกันนะครับนะ มีความสุขกับการเล่นแล้วกันนะครับนะอย่าไปซีเรียสมากครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ